ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรแต่รู้แต่ว่าฉันอยากดังอ่ะ
อืม
อยากทำอะไรที่ทำให้คนรู้จักฉันก็หาโค้ชเยอะแยะสุดท้ายก็ถามคุณลี่ว่าถ้าพี่จะเลือกโค้ชในการที่จะเรียนสร้างตัวตนพี่ควรจะเลือกใครคุณลี่บอกว่าโค้ชใหม่เก่ง
อื
แล้วก็ความทันสมัยการมองคนขาด
ม อื
พี่ก็เลยโอเคพี่เลือกโค้ชใหม่
ม ขอบคุณค่ะ
ที่ที่จะมาสร้างตัวตนเพราะว่าพี่อยากแบ่งปันความรู้อยากเตือนภัยประชาชน
อืม
อย่างที่พี่ทำเองอ่ะมันก็คือตั้งกล้องอยู่ข้างหน้า
อืม
หน้าโตๆนี่แหละ คือแบบไม่มีการตัดต่อไม่มีอะไร
<laughs> อืม
สดๆได้มาพันหนึ่งก็ดีใจแล้ว
อืม
แต่มาวันนี้รู้เลยว่ามีเทคนิคมีวิธีการที่จะทำให้เราสร้าง High Value ได้แล้วก็ดึงคนให้มาฟังให้มาดู
อืม อืม
จากคลิปของเรา
ตอนแรกที่พี่มา พี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่บอกไปปุ๊บ ให้ฉายาไป รองแอนนา รองผู้กำกับฉบับประชาชน ทั้งห้องแบบ เฮ้ย แบบฮือขึ้นมาเลยอะ
นั่นน่ะสิ
เรารู้สึกไง
Amazing มากเฮ้ยโค้ชใหม่รู้ได้ยังไงอ่ะ คือพี่พยายามคิดจะใช้อะไรดีนะแต่โค้ชใหม่แบบฟันธงมาแบบนี้เลยเออใช่
<laughs> จูนมา
แบบมันเกิดประกายแบบวาบขึ้นมาเลยอะค่ะ
อ่า อะไรที่มันใช่ ตามันจะแบบเปล่งประกาย แล้วใจมันจะบอกเลยว่า เอ้ย ใช่ว่ะ เออ สิ่งนี้ใช่ฉันว่ะ สองวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ประทับใจมากแล้วก็รู้สึกศรัทธา
ขอบคุณค่ะ
ศรัทธาในผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะไม่ใช่แค่ว่าขายคอร์สแต่ว่าเป็นการให้แบบทุ่มเทอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการที่จะดึง
น่ารักมาก
character อย่างพี่เป็นตำรวจพี่ดูออกว่ายังไงแต่จะดึงเขาออกมายังไง character เพื่อที่จะให้เขาเด่นและดังได้
อืม
อันนี้มันเป็นความสามารถแล้วก็ความท้าทายความสามารถเฉพาะตัวจริงๆต้องยอมรับนะคะ
ขอบคุณค่ะ คือโค้ชเคยเป็นคนหนึ่งที่มองตัวเองแล้ว มันเห็นเยอะไปหมด มันไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ไม่รู้ว่าจุดเด่นเป็นยังไง แล้วฉันจะทำยังไงให้มันเกิดให้ได้อะ เพราะว่าเวลาที่ทำแล้วมันไม่เกิด สิ่งที่มันเกิดก็คือเสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถ shortcut ได้อะ รู้ว่าโอเค ชื่อฉายาเราอะไร แล้วเราต้องมี character แบบไหน แล้ว content เราควรจะทำแบบไหน แล้วทำคลิปได้ด้วย สองวันนี้
ได้ค่ะ
แล้วปกสวยๆด้วย
ใช่ค่ะปกสวย
มีกุญแจมืออยู่ที่ปกด้วย
ปกด้วยค่ะ
เห็นไหม
ภูมิใจเพราะว่าจะไปหาจากไหนเขาทำกันยังไงมันชัดเจนแล้วก็มันง่ายแล้วก็เขาบอกว่าอยากเก่งต้องมาใกล้คนเก่ง อยากรวยต้องเดินตามคนที่เขารวยอยู่แล้วเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้เราล่นระยะเวลา
ที่สำคัญคนนี้สร้างตัวมาด้วยตัวเองด้วย อืม ด้วยขาของตัวเองด้วย ด้วยมือ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความทุ่มเทของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นทำอะไรก็คือทำเต็มที่ และทำแล้วมันต้องดี ทำแล้วมันต้องเกิดนะคะ ก็ คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าวางหมากไว้ว่าปังแน่นอน รองแอนนา รองผู้กำกับฉบับประชาชน สิ่งที่จะทำให้รองแอนนาปังคืออะไรรู้ป่ะ คือภัยลวงทั้งโลกออนไลน์เนี่ยเขารู้หมด ภัยอันตรายมิจฉาชีพ กฎหมาย ครอบครัวอะไรเงี้ย คือเจอมาแบบไม่รู้กี่เคสแล้วอะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้เรื่องข้อกฎหมายไม่โดนหลอกไปตามได้ที่รองแอนนานะคะ ชื่อช่องรองแอนนา ฉายาก็คือรองแอนนารองผู้กำกับฉบับประชาชน
ประชาชน
ส่วนใครที่อยากจะมาเรียนแบบรองแอนนา เรียนแล้วมีความสุข
มีความสุขมากค่ะ
เรียนแล้วมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรียนแล้วรู้ว่าตัวเองมีอนาคตที่สดใสแน่นอน ก็มาเจอกับโค้ชใหม่ได้นะคะ กับคลาสจับมือทำสองวันแบบนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ รองแอนนา
รองผู้กำกับฉบับประชาชนค่ะ
และโค้ชใหม่มนัญญาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ